ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่สกอตแลนด์ ชอบ Backroom Dream Core Liminal Space West Core ชอบอัดเกม รีวิวท่องเที่ยว รีวิวกิน และอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่สกอตแลนด์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าการหลบหนีคุณปู่แบบ obby ครับทุกคน ซึ่งในครั้งนี้ครับ เฮาได้มาเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาหาคุณปู่ของเฮาอีกตามเคยครับ มาเบิ่งอาการว่าคุณปู่เฮาน่ะอาการดีขึ้นจากประสาทหลอนตั้งแต่คลิปที่แล้วไปนะทุกคนนะ แต่ว่าอาการก็ยังบ่ดีขึ้นครับทุกคน ยังมีอาการแบบคลุ้มคลั่ง เห็นผู้ใดก็แบบไล่ฆ่าเบิดเลย สิว่าติดยาบ้าก็บ่แม่นนะ เพราะว่าอายุปูนนี้แล้วนะฮะ มีความประสาทกินนิดหน่อยนะฮะ พูดคล้ายๆนะ อุ้ย ไม่ได้พูดเองลุง พอดีผมมาเยี่ยมนะ ผมเป็นหลานนะ เฮ้ย หลานฉัน ฉันไม่มีหลานนะ ดูท่าทางจะประสาทหลอนนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งอาการของคุณปู่ในครั้งนี้กันดีกว่าครับทุกคน ไปกันเลย ใช่ไหมครับ มีความเลือกด้วย เอาง่ายแล้วกัน <laughs> เออ ยากเกรงว่าไม่น่าจะผ่าน เอาละครับทุกคน เรามาอยู่กันในบ้านของคุณปู่ของเราครับผม โอ้ และนี่คืออะไรล่ะเนาะเนี่ย ทำไมมันน่ากลัวแปลกๆเลยล่ะเนี่ย มันก็น่ากลัวสิมอส ดูบ้านคุณปู่มีความเป็นแบบลายตารางนะฮะ ทำให้เราลายตาเป็นอย่างมาก และนี่คืออะไรอะ รายสัปดาห์คืออะไร อ๋อ คนที่เขาแชมป์หรือเปล่าทุกคน หรือยังไงอะ น่าจะแม่นนะ โอเค แต่บ่เป็นสิ่งที่เราต้องสนใจครับ สิ่งที่เราสนใจตอนนี้คือ ต้องฟ้าวหนีออกจากบ้านของคุณปู่ ในการที่เราสิหนีเนี่ย เราต้องไปเบิ่งอาการคุณปู่นำว่า ปู่เฮาเนี่ยอาการเป็นจั่งใดแล้ว ดีขึ้นไป ว่ายาที่หมอให้เนี่ย คือกินครบทุกโดสบ่ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเบิ่งผ้าห่มปู่ โอ้ ถ้าจะเขรอะขนาดนี้นะปู่ ผมบอกเลย เชื้อราเต็มตัวคุณปู่นะฮะ โอเค เปิดไปดูละกัน ฟึบ โอ้โห ทุกคน บ้านเหมือนบ้านคุณยายบ้านแกรนนี่เลยฮะทุกคน ว้าว เฮ้ย ตก ตก โป๊ก โอ้ย รู้สึกว่าเครื่องใช้ของคุณปู่ช่วงนี้นะ มันจะพังบ่อยนะนะ ไม่อะไรหรอก เพราะว่าเครื่องใช้พวกนี้นะปู่ชอบโยนเขวี้ยงใส่หลานประจำ มันก็ต้องมีการซ่อมแซมนิดหน่อย อย่างนั้นเลยปู่ เข้าไปใกล้เป็นหยังบ่นี่ บ่เป็นหยังครับทุกคน อุ้ย ตกใจ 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 เย้ย น่ากลัวมาก โอเค รู้สึกว่าเฮาเข้าใกล้คุณปู่บ่เป็นหยังครับ รู้สึกว่าคุณปู่มีมองเฮาเป็นระยะระยะเสีย จังซี้ เฮ้ย น่ากลัวทุกคน เอ้ย นี่นายอย่าเข้าไปใกล้คุณปู่จะดีกว่านะ เราว่ารีบหนีดีกว่า โอเค ดูจากอาการคุณปู่นะฮะ รู้สึกว่าบางวันก็ดี บางวันก็ไม่ดีนะฮะทุกคน เอาง่ายๆ ผีเข้าผีออกนะฮะทุกคนนะ ตอนนี้รู้สึกว่าอาการคุณปู่สิดีขึ้นจักหน่อยแล้ว โอเค งั้นเราจะลงไปชั้นล่างแล้วกัน ว้าว นี่เป็นห้องหยังนี่ทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นห้องใต้ดิน ไม่คิดไม่ฝันเลยฮะว่าบ้านคุณปู่ของเราจะมีกับดักกลไกอะไรที่ซับซ้อนมากขนาดนี้นะเนี่ย จังหวะนี้ครับเราต้องทำการกดปุ่มสวิตช์ตรงนี้ก่อน เพื่อที่แท่นไม้มันสิโผล่ขึ้นมาครับทุกคน ให้เฮาได้กระโดดข้ามไปครับ อุ้ยทุกคนเบิ่งข้างล่าง มืดมาก โอ้ย บ่รู้เลยว่าข้างล่างมันสิลึกขนาดใด จักเมตรเด้อข้างล่างนี่ตกลงไป แต่เฮาจะได้ออกข้างล่าง ออกง่ายบ่ ขึ้นตกลงไปนี่ บ่รู้ว่าจะได้ออกจากนี่ง่ายบ่นะทุกคนนะ คิดว่าบ่มีโอกาสได้ออกมาเลย ข้างเทิงครับผม อุ้ย ข้างบนมีอะไรไหม <gasps> แน่ จะหนีอย่างนั้นเหรอ เอ้ย เก่งมากนะเรานะ เก่งมากนะเรานะ คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ทุกคน คุณปู่เป็นบ้าอีกแล้ว ว่างั้นเห็นซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แม่นบ่ลุง แต่ตอนนี้คือเป็นจั่งซี้ เฮ้ย ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันจะฆ่าแก จะไปไหน โอ้โห ลุง ลุง ไม่รู้ว่าจะเรียกลุงหรือเรียกปู่เลยตอนนี้ ขอวิ่งก่อน มันไปทางนี้เหรอ เอ้ย เอ้ย จะหนีไปไหน อุ้ย ทุกคนอะไรนะ ฮึบ อย่า จังหวะนี้ฮะ โอ้โห ทุกคน รู้สึกว่าห้องนี้ลายตามากๆ เหมือน Backroom แน่ เฮ้ย ปู่มาแล้ว ปู่มาแล้ว คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ฮะ โอ้โห รอดแบบหวุดหวิด โห คนเกือบตาย อันนี้คืออะไรอะ รีเซ็ตบล็อก อ๋อ เป็นการรีเซ็ตบล็อกในกรณีที่เฮาแบบว่าตั้งบ่โดนใจเฮาอะ สมมุติว่าเฮาตั้งผิดพลาดบ่ เฮาก็สามารถรีเซ็ตอันนี้ได้ ชึบ วางได้บ่ เดี๋ยวเด้อ ชึบ โอ้โห มันวางแบบต้องสมจริงนะฮะทุกคนนะ ชึบ เราก็มาวางต่อกันเรื่อยๆ แบบนี้ ชึบ โอเค หวังว่าเราจะขึ้นไปได้ โอเค เลิศ โอ้ ทุกคน เราต้องมาวางบล็อกอีกแล้ว รู้ไหมว่าการวางบล็อกแต่ละครั้งนี่มันทำให้เรายุ่งยากขนาดไหน ชึบ แบบนี้ครับผม ชึบ ชึบ สวยมาก โอเค ฟ้าวไปกันดีกว่าครับผม ยูฮู อันนี้คืออะไรอะ หน้าต่างเหรอ เฮ้ย ตกลงปลาแล้วครับผม คือมืดแท้นี่ โอ้โหย โอ้โหย อะไรเนี่ย สยองขวัญมาก เฮ้ย รู้นะว่าหลานจะออกจากบ้านนี้ แต่นะคิดว่าจะหนีไปได้ โอ้โห ปู่มา ปู่มา ยังไง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย ทุกคน ทุกคน ยังไง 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 เฮ้ย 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 จุก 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 ลงไปได้ยังต่อ ปู่ตามมาได้ไหมเนี่ย ปู่ตามมาไม่ได้ฮะ รู้สึกว่าปู่จะตัวอ้วนเกินไปนะฮะ ลงมาข้างล่างครับผม ลูกศรชี้บอกให้เฮาไปเปิดตรงนี้ครับ เปิดเป็นคืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นการเปิดประตูตรงนี้ นี่เราจะลงไปนรกหรือเปล่า ทำไมมันมืดจัง มืดมาก เฮ้ย นี่มันพิธีอะไรอ่ะ อ้าว มืดมาก ไม่เห็นหุงเลย รู้สึกว่าตรงนี้ครับอาจสิมีแท่นอีหยังบางอย่างเป็นวรรคเป็นวรรคอยู่นี่นะทุกคนนะ โอ้ย คันเฮามาเร็วๆ นี่เฮาบ่รู้เลยว่ามันสิเป็นอีหยังนะทุกคนนะข้างใน เฮ้ย ทุกคน นี่มันชั้นใต้ดิน โอ้ my god ใต้บ้านของคุณปู่เป็นลาวาอย่างนั้นเหรอ โอ้โห แนมไม่เห็น แนมบ่เห็นหุงทุกคน มืดมาก อะไรนี่คืออะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเอาได้ แต่ว่าคือเฮาจะเสียสิทธิ์อะ ไปได้บ่วะวันนี้วะ ไปได้แต่ว่าเฮาก็ตายอยู่ดี ชึบ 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 ยังไงต่ออะ ยังไงต่อ ไปได้ใช่ไหมตรงนี้ โอเค เลิศ เอาละครับทุกคน เข้ามาหม่องนี้ครับ รู้สึกว่าข้างล่างครับผม มีแต่ลาวาเต็มไปหมดเลย นี่มันบ้านหรือมันกับดักกันเนี่ยคุณปู่ รู้สึกว่าหลังจากที่เฮาบ่ได้อยู่กับคุณปู่มาโดน คุณปู่เริ่มสิสร้างกับดักแปลกๆ ขึ้นมาครับ แล้วก็อาการก็ยังบ่ทันหายไป เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะทุกคน เดาใจบ่ถูกเลย ฉะนั้น อุ้ย อะไรนั่นน่ะ อุ้ย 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 ฮ่าฮ่า มาสู้กับปู่หน่อยสิมันหลานเอ้ย โอ้โห คุณปู่ เรายิงได้ไหมเนี่ย เออ นี่คุณปู่ไปฝึกซ้อมมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เราจะเอาชนะคุณปู่ได้เปล่า ลำพังก็ไม่น่าจะได้แล้วเนี่ย ยิง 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 เอ้ย เอ้ย โอ้โห คุณปู่ คุณปู่โหดมาก คุณปู่โหดมาก คุณปู่ใช้มีด แต่เราใช้ปืน นี่ โดนหนึ่ง อึดจ้ะ อึดจ้ะ ปู่มีการกระโดดนะฮะทุกคน โอ้โห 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 เฮ้ย คิดเลยว่าปืนบาซูก้าของหลานจะสู้ปู่ได้ สู้ได้สิ สู้ได้ ถือ เรามีปืนเราได้เปรียบ ปู่มีมีด ปู่ไม่ได้เปรียบนะทุกคน นี่ นี่ อ๋อ เชี่ย อุ้ย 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 กลัว กลัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตั้งท่าก่อน ตั้งท่าก่อน ตอนนี้ปู่จะไปแล้ว โอ้ย เชี่ย เลือดปู่สิตายแล้วนะ ประเด็นนะว่าคันนี้ ปู่เลิกคลั่งสักที ปู่เลิกคลั่งสักที เลิกบ้าได้แล้ว ยาที่หมอให้ไป ปู่กินไม่ครบโดสหรือเปล่า นี่ เอ้ย เชี่ย โอ้โห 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 เราอย่าประมาท อย่าประมาทเด็ดขาด ปู่ก็ตายยากมาก เออ เย้ และแล้วปู่ก็ตายแล้วนะฮะทุกคน ยูฮู โอ้โห สสิขาได้ เล่นซะเมื่อยเลย แล้วเฮาสิไปห้องใดต่ออะ ห้องนี้บ่ โอ้ ทุกคน ห้องนี้เป็นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์เลยนะจ๊ะ ขึ้นไปข้างเทิงครับ รู้สึกว่าข้างเทิงลิฟต์มันอาจจะมีหยังบางอย่างนะทุกคนนะ เอาละ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เข้าไปฝั่งนี้ครับ มีหม่องประตูไปอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย นี่มันห้องทดลองหยังหรือเปล่าทุกคน แปลกๆ อะ เหมือนเขาจะให้เฮาเอาสามเหลี่ยมไปแปะใส่หม่องแท่นหม่องนี้นะทุกคนนะ โอเค เอาสี่เหลี่ยมมาครับผม ปึ๊บ เออ มันมีลูกเล่นนะทุกคนนะ แมปนี้นะก็น่าเล่นอยู่ครับทุกคน เพราะว่าภาพสวยแล้วก็มีความลื่นพร้อมนะทุกคนนะ เล่นได้เพลินๆ เลย โอเค เหลือวงกลมสุดท้ายครับ จากนั้นเฮ็ดจั่งใดต่อ เฮาใส่ครบแล้ว ประตูฝั่งนี้เปิดแม่นบ่ โอเค เดินขึ้นไปข้างเทิงครับ แล้วเปิดประตูฝั่งนี้ไป พ้อกับอิหยังบางอย่าง โอ้โห นี่มันบ้านที่นี่ โอ้ย นี่มันบ้านหรือกับดัก ยังกับเขาวงกตเนี่ย แล้วไปไงต่ออะ เชี่ย ทางแต่ละทางนี่ก็โคตรลึกลับมาก ชึบ ชึบ แล้วก็แบบความแบบมืดๆนะ มันเฮ็ดให้เฮาแนมบ่เห็นหุงในบางพื้นที่นะทุกคนนะ เพราะว่าเห็นบ่ เวลาเฮาออบปี้ มันจะมีความมืดๆครึมๆนะ เออ เฮาก็ต้องเบิ่งดีๆครับผม โอเค จังหวะนี้ครับ ต้องข้ามมันนี้ไป อันนี้บ่รู้ว่ามีจุดเซฟหรือเปล่านะ ก็บ่เคยได้ตายเนาะ แล้วเฮาจะไปยังไงต่ออะตรงนี้ อ๋อ เป็นการเอาวาง เอาไม้แม่นบ่ วอด จะบ้า ต้องกลับไปเอาไม้เอามาแม่นบ่นี่ กลับไปกลับมา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ วางก่อน วางก่อน แบบนี้ครับผม บอกเลยว่า ซั่วสิแล้ว กลับไปกลับมาสิละ เอาเฮาบัดนี้ เฮ้ย จะบ้าตาย เหลืออีกกี่ไม้เนี่ย ดูสิ เหลืออีกไม้เดียวครับผม เหลืออีกไม้เดียว ชึบ แบบนี้ อันนี้เฮาไปยังไงอะ ออบปี้ไปได้ปะ เออ ออบปี้ไปได้ครับผม เออ เลิศ แล้วไงต่ออะ แล้วไงต่อ โอเค เกรงว่าน่าจะครบแล้วนะทุกคนนะ ลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับผม ยูฮู เปิดประตูไปเด้อ กับอะไรไหมเนี่ย โอ้โห ทุกคน นี่มันโรงจอดรถครับผม ว้าว และอันเนี้ยผมบ่รู้มันคืออหย่างนั่น พวกน็อตอันนี้นะ เปิดดูสิ มีอะไรหรือเปล่า เปิดปุ๊บครับทุกคน ดูสิว่าฝั่งนี้มีหยังบ่ บ่น่าจะมีหยังครับผม โอ้ย ทุกคน มันมีลมพร้อม เฮ้ย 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 แสดงว่าสวิตช์ที่เขาเปิดล่าสุดว่าอันนี้น่าจะเป็นการเปิดสวิตช์พัดลมขึ้นมานะทุกคนนะ เอาแล้ว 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 เราต้องพยายามหนีครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ย รูปปั้น รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งล้ำค่าของคุณปู่มากๆ อันนี้คือแนวรางวัลชนะเลิศของคุณปู่ บ่รู้ว่าปู่เฮาเนี่ยชนะเลิศอีหยังนะทุกคนนะ เออ ก็ยังงงอยู่ เฮ้ย สงสัยจะเป็นก่อนที่ปู่เฮาบ่ทันป่วย บ่ทันได้เป็นประสาท หลังจากที่ปู่เฮาเป็นประสาทมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเบิด รวมทั้งบ้านเฮา จากบ้านปู่เฮาเนี่ยกลายเป็นบ้านปกติ ตอนเนี้ยกลายเป็นเขาวงกตไปเบิดแล้ว แล้วก็มีลาวาพร้อม ฉะนั้นเราก็ไปแล้ว อ้าว โอ้โห ตกเหว ไม่คิดว่าบ้านคุณปู่จะมีเหวด้วยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เราต้องกระโดดแม่นบ่ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ ชึบ อุ้ย อุ้ย โอ้ เย่ เย่ อุ้ย อุ้ย อู้ เออ เลิศ เลิศ เออ อ้าว เชี่ย ทุกคน เราต้องกระโดดเป็นระยะระยะ เอาละครับ จังหวะนี้ต้องมีสเต็ปดีๆ นะฮะทุกคน ชึบ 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 เดี๋ยว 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 โอ้โห มันไปไวมากทุกคน เอาจริง อุ้ย ทุกคน โอเค กลับมาได้อย่างสวยงาม เลิศ จากนั้นนะครับทุกคน ลงไปข้างล่าง ยูฮู โอ้โห ทุกคน อี นี่มันท่อน้ำทิ้งนี่นา สกปรกมากทุกคน ผมดูแล้วว่าบ้านปู่เป็นอิหยัง น่าจะเป็นระบบนิวเคลียร์อิหยังบางอย่างแท้ เอาละครับทุกคน เฮากินน้ำยานี่ไปแล้ว ชึบ เฮาต้องทำการกระโดดข้ามหม่องจุดๆ นี้ไปครับ ซึ่งจุดๆ นี้น่ะมันยากมากเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะ เฮาต้องค่อยๆ ไป เฮาบ่ต้องฟ้าวก็ได้ เพราะว่าน้ำยานี่มันจั่งใดก็บ่เบิดแท้แน่นอนน่ะ ชึบ ชึบ ค่อยๆ ไปนะทุกคน ถ้าเราค่อยๆ ไป เราจะไปได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นคำโบราณจึงเรียกว่า อะไรวะ เล่นพร้าได้งาม อะไรนี่แหละ เออ จำไม่ได้ ชึบ ชึบ ไปฝั่งนี้นะทุกคน ชึบ เออ เลิศ โอ้โห รอดไปได้ครับผม อีกนิดเดียวครับ เฮาก็จะออกจากบ้านคุณปู่แล้ว ยูฮู อุ้ย ข้างหน้า ทางออกแน่นอนครับผม มา เย้ ทางออกใช่ไหมเนี่ย รู้สึกมันจะเป็น <gasps> เฮ้ย คุณปู่ โอ้ คิดว่าจะออกจากบ้านปู่ไปได้ง่ายงั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอก ฝันไปเถอะ นี่ เอานี่ไปกิน รู้ไหมว่าปู่สร้างหุ่นยนต์มานะ เพื่อจะกำจัดหลานเฉพาะนะ ปู่เป็นบ้าไปแล้ว ปู่เป็นบ้าไปแล้ว ไม่จริง เอาระเบิดผมไปกิน จึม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  เฮ้ย ไม่ยอม ไม่ยอม เออ โอ้โห ทุกคน เฮาจะตายแล้วครับผม รู้สึกว่าตานี้เฮาจะบ่ยอมแพ้ปู่เด็ดขาดครับผม คือ จึ๊บ โอ้โห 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 โอ้ย ติดครับ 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 เดี๋ยวนะ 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 ชึบ ชึบ โอ้โห ทุกคน เฮาสิตายแล้ว ปู่ ปู่ตายให้จักเทื่อได้แต่ปู่ ปู่ ปู่ นี่ ชึบ อึบ โอ้โห รอด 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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ปู่สิตายแล้ว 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 แต่ก็ระวังมันเหยียบนำ เอ้ย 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 อีกนิดเดียว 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 เอ้ย เนี่ย โอ้โห สุดยอด ฆ่ามันได้แล้ว โอ้โห ทุกคน แล้วก็เบิ่งเลือดเฮาบัดนี้ อีกนิดเดียวเฮาก็ตายนะทุกคนนะ ในการเล่นตอนจบครับ เฮาต้องกระโดดนะทุกคนนะ เพื่อที่สิบ่ให้เฮาโดนเส้นของคุณปู่ที่แบบปล่อยแผ่ออกมาน่ะ ตำเฮาได้ครับทุกคน เออ เอาละครับทุกคน รู้สึกว่ามีเรือสำราญมาฮับเฮาครับ แม่นบ่ แม่นเรือสำราญบ่ น่าจะแม่นนะทุกคนนะ ขึ้นไปเลย เย้ สรุปแล้วการกลับมาหาคุณปู่ในครั้งนี้คือ อาการก็ยังไม่หายไป ยังเป็นเหมือนเดิม จบครับผม ยู โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับ สำหรับการมาเยี่ยมปู่ในครั้งนี้นะครับนะทุกคน เฮาก็อยากรู้ว่าปู่เฮาเนี่ยหายจากอาการประสาทหลอนไปนะทุกคนนะ สรุปก็คือปู่บ่กินยาตามแพทย์สั่ง และมีหนำซ้ำ ปู่ก็มีอาการแบบบ้าๆ บอๆ สร้างประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่เพื่อที่สิมากำจัดเฮาโดยเฉพาะ ดังนั้นครับ ปู่ก็ต้องได้รับยาจากแพทย์ต่อไป เออ เอาเป็นว่าในครั้งนี้ครับทุกคนก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะทุกคนนะ คันไผมักเกมนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ปู่ไปรับยาช่อง 3 นะปู่ อาการยังไม่ดีขึ้นเลย ปู่จะไม่กินยาแล้วเท่านั้นแหละ ปู่จะอยู่แบบนี้แหละ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นไปละ ปล่อยไปตามเวรตามกรรม